ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ ในแต่ละวันคนเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ เวลาทำงานแต่ละอย่าง น้องๆต้องมีความตั้งใจ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากระทำด้วย พี่รูลู่มีวิธีการฝึกสมาธิอย่างง่ายมาบอกน้องๆด้วยล่ะ เพราะว่าการมีสมาธิจะทำให้เราสงบ เยือกเย็น และมีสติ เราจึงควรฝึกสมาธิโดยเริ่มจาก ข้อ 1 ฝึกแผ่จิตใจให้ไพศาล ตื่นนอนตอนเช้า สูดลมหายใจเข้าออกยาวๆ ตรงหน้าต่าง แล้วแผ่ความปรารถนาดีโดยระลึกถึงพ่อแม่ สัตว์โลกจงเป็นสุขเถิด แล้วน้อมกายน้อมใจว่าต่อไปเราจะทำแต่ความดี ข้อ 2 การฝึกสำรวมกิริยาด้วยการถือขันน้ำ ตักน้ำให้เต็มขัน แล้วถือขันน้ำเดินกลับไปกลับมาไม่ให้น้ำหก ข้อ 3 ฝึกสติด้วยการฟังครูอธิบาย คิดตามคำพูดของครู โต้ตอบซักถามเมื่อไม่เข้าใจ ข้อสุดท้ายแล้วนะน้องๆ การฝึกเป็นคนมีน้ำใจโดยการแบ่งปัน เช่นแบ่งขนมหรือสิ่งของให้เพื่อน อย่าลืมไปลองฝึกปฏิบัติกันดูนะจ๊ะน้องๆ พี่รูลู่รับรองเลยว่าสิ่งที่น้องๆทำจะต้องดีแน่นอน สวัสดีจ้า